ฝึกอ่านสะกดคำชุดที่สี่ ตรวจตรา หวาดหวั่น โคลงเคลง เผ่าพันธุ์ ยัตติพัง จ้องเขม็ง อัตโนมัติ เกียรติบัตร หน้าสลอน ร้านโชห่วย วิศวกรรม นักขัตฤกษ์ ระบบนิเวศ พยาธิตัวตืด ระเนระนาด เฮลิคอปเตอร์ กัลยาณมิตร ไปรษณียากร จิตสาธารณะ ซื่อสัตย์สุจริต